ค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมอยู่ที่กองบิน 21 ค่ะ โดยทางกองบิน 21 ค่ะ ได้จัดพิธีสมโภชพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมกับอัญเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะคะ ได้ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุองค์ประถม พร้อมทั้งพระบรมสารีริกธาตุ ณ อาคารศิวิไลกองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี พลอากาศเอก ไวพจน์ เกิงฝาก ผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศ พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกหญิงวราพร เกิงฝาก เป็นประธานในการประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุองค์ประถม พร้อมทั้งพระบรมสารีริกธาตุมาตั้งประดิษฐานภายในบุษบกอาคารศิวิไลกองบิน 21 ซึ่งก็มีนายภพ ภูสมปอง และกะว่าที่ร้อยตรีกรกฎ ประเสริฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยผู้บังคับการกองบิน 21 และกะข้าราชการทหาร ตำรวจ ผู้แทนจากสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และกะพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี โดยเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตาราม กรุงเทพมหานคร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ฝ่ายธรรมยุต ประธานสงฆ์ อธิษฐานขอพร และก็วางพวงมาลัย กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ต่อจากนั้นประธานและก็ภริยา อธิษฐานขอพร และก็วางพวงมาลัย กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประกอบพิธีสมโภชพระบรมสารีริกธาตุองค์ประถม สวดชัยมงคลคาถา ถวายเครื่องสักการะบูชา และกะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นได้เชิญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และกะภริยา ผู้บังคับการกองบิน 21 พร้อมด้วยภริยา และกะหัวหน้าส่วนราชการ อธิษฐานขอพร วางพวงมาลัย สักการะพระบรมสารีริกธาตุตามลำดับ กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีก็ขอเชิญสักการะพระบรมสารีริกธาตุองค์ประถม พร้อมทั้งพระบรมสารีริกธาตุในโครงการสร้างสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐาน ณ อาคารศิวิไลกองบิน 21 ตั้งแต่ 20 ถึง 27 สิงหาคม 2568 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนฮอด 1 ทุ่มนะคะ กะแต่งกายแบบสุภาพนั่นเองค่ะ
ครับ